พระธรรมผู้วินิจฉัยการกบฏของอิสราเอลและการช่วยกู้จากพระเจ้าในพระธรรมผู้วินิจฉัยเราได้เห็นวงจรแห่งบาปและการไม่เชื่อฟังซ้ำแล้วซ้ำเล่าของคนอิสราเอลการหันเหไปจากพระเจ้าของพวกเขานำไปสู่ช่วงเวลาแห่งการกดขี่จากคนต่างชาติเป็นเครื่องเตือนใจอันเจ็บปวดที่ทำให้เข้าใจผลของการกบฏต่อพระเจ้าแต่ด้วยความเมตตาของพระองค์พระเจ้าทรงตั้งผู้วินิจฉัยให้เป็นผู้กอบกู้ประชากรของพระองค์ผู้นำเหล่านี้ได้แก่โอธนีเอลเอฮูด ชัมกา เดโบลา กิเดโอน โทลา ยาอี เยฟทา อิบซาน เอโลน อับโดน และแซมสัน แต่แม้แต่ผู้วินิจฉัยก็ไม่สามารถทำลายวงจรแห่งบาปได้อย่างสมบูรณ์ เรื่องนี้ชี้ให้เห็นถึงความจำเป็นที่จะต้องมีกษัตริย์ที่ชอบธรรมที่จะนำความมั่นคงและความเป็นเอกภาพมาสู่อิสราเอลอย่างแท้จริง พระธรรมผู้วินิจฉัยเตือนเราถึงอันตรายของการเหินห่างจากพระเจ้าและตกหลุมพรางของบาป ขอให้เราระมัดระวังในการรักษาความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับพระเจ้า การที่พระเจ้าตั้งผู้วินิจฉัยให้เป็นผู้ช่วยกู้ แสดงให้เราเห็นถึงพระคุณและความเต็มใจที่จะให้อภัยของพระองค์ ไม่ว่าเราจะล้มลงกี่ครั้ง พระเจ้าก็พร้อมที่จะให้อภัยและฟื้นฟูเราเสมอ ให้เราหันกลับมาหาพระองค์ ตัวอย่างของผู้วินิจฉัยที่สัตย์ซื่อยังเป็นแรงบันดาลใจให้เรายืนหยัดในความเชื่อและในการเชื่อฟัง แม้ต้องเผชิญกับอุปสรรคและการล่อลวงต่างๆ เมื่อใดก็ตามที่เราผิดพลาดพลั้งบาป ให้เราหันกลับมาหาพระเจ้าด้วยการกลับใจและแสวงหาการทรงนำจากพระองค์ ขอการช่วยกู้จากพระองค์ พระเยซูคริสต์ผู้เป็นกษัตริย์องค์สูงสุดได้เสด็จมาเพื่อประทานเสรีภาพที่แท้จริงและการไถ่นิรันดร์ให้แก่เรา ขอพระเจ้าผู้ทรงช่วยกู้อวยพระพรคุณครับ